สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ลาบ ก้อยคั่วนะครับ มะนาวก้อยคั่วมะนาวนะครับ นี่ก็จะมีผักชีต้นหอมนะครับ แล้วก็ พริกป่นข้าวคั่วนะครับ แล้วก็เนื้อที่เราสับไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ เนื้อที่เราสับไว้แล้ว เราก็นำเลือดมาใส่เลย แล้วก็มะนาวบีบลงไปให้เปรี้ยว เปรี้ยวพอประมาณนะครับ เป็นก้อยมะนาว แต่เดี๋ยวเราเอาไปคั่วให้สุก เพราะเราไม่อยากกินดิบนะครับ เติมน้ำปลา แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น นะครับ เติมลงไปเลย เสร็จปุ๊บเราก็มาคนคนคนเลยครับ คนเลย คนให้ได้ที่เลยครับ ให้มันคู่ให้มันแบบลาบอ่ะ ให้มันเข้ากัน ทีนี้ พอสักพักหนึ่งพอได้เข้ากันแล้ว รสชาติโอเคแล้ว ก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไป แล้วก็คนอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะ ก็จะได้มาเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็ไปคั่วบนไฟ นี่ฮะ ไปคั่วเลย ก็จะสุก สุกก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สามารถรับทานได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ